สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา แนะนำให้เพื่อนๆเก็บเหรียญหลังหนุมานนะครับ ปีหกห้านะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับราคาเริ่มเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เช่ามาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ หลักร้อยนะครับ ร้อยต้นๆนะไม่ไม่เกินไม่เกินสองร้อยไม่เกินสามร้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ ขึ้นไปถึงห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วนะครับ บางบล็อกเนี่ย บางบล็อกเนี่ยเป็นพันแล้วนะครับ บางบล็อกเป็นพันไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับถ้า เจอราคาห้าร้อยเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยเพื่อนๆเก็บไว้ได้เลยนะครับเก็บไว้ได้เลย ถ้าเพื่อนๆรีบใช้เงินหรือว่าอะไรถ้ามีอยู่ตอนนี้ก็ ถ้าอยากจะปล่อยแบบได้ง่ายๆนะครับห้าร้อยเนี่ยปล่อยได้เลยห้าร้อย หกร้อยเนี่ยปล่อยได้เลย กลางปี ผมว่าไม่น่าจะถึงกลางปีหรอกขึ้นหลักพันแน่ครับ ขึ้นหลักพันแน่นอนเพราะว่าปีหกหกเนี่ยออกแล้ว จะออกแล้วนะครับจะออกแล้ว นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกสายฝนนะครับสายฝน นะครับ บล็อกสายฝนนะครับหลักๆเราก็จะดูกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ที่ผมดูนะเนี่ย คือมันจะมีเส้นใหญ่ๆตรงนี้นะครับตรงเลขระหว่างเลขสองกับเลขห้าเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งมันเหมือนต่อกันนะครับ เนี่ย ด้านบนเนี่ยจะมีเส้นใหญ่อยู่เส้นเดียวนะครับ จะมีเส้นใหญ่อยู่เส้นเดียว แล้วก็ตรงในขานะครับในขาก็จะมี ในขาก็จะมีนะครับนี่ ในในขาก็จะมีเส้นใหญ่อยู่เส้นเดียวนะครับ มันจะมี ในขาเนี้ยมันจะมีแบบสองเส้นก็มีนะครับ สองเส้นก็มี เส้นเดียวก็มีนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเรียกบล็อกไหนเป็นบล็อกสายฝนนะครับ อันนี้ใครเยื่อนหน่อยนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่หลักๆเลยนะครับที่ผมเขาที่ผมเห็นเขา เรียกกันนะนะบล็อกนะนะ อันนี้นะครับเส้นเนี้ยด้านบนเนี่ย จะมีเส้นเดียว แล้วก็ตรงเลขสองระหว่างเลขสองกับเลขห้า นะครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าส่องกับแสงจะเห็นชัดเลย ผมอยากให้ให้ดูหลังไว้ดีกว่านะครับไม่ไม่ต้องไปดูหน้านะครับเพราะว่า หน้าเนี่ย ตำหนิจะเหมือนกันนะครับหลายๆบล็อกนะครับ แต่ว่าที่เขาแยกบล็อกเขาแยกจากข้างหลังนะครับเขาไม่ได้แยกจากข้างหน้าเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ดูข้างหลังเป็นหลักดีกว่านะครับ ที่บอกให้ดูไว้นะครับ ก็คือขีดด้านบนนี้นะครับขีดด้านบนนี้แล้วก็ ขีดด้านล่างนะครับตรงเลขสองระหว่างเลขสองเลขห้านะครับ แล้วก็ในขานะครับในขาในขาก็อาจจะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีบางบล็อกที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตรงดาบนะครับ ตรงดาบเนี่ยนะครับจะมีเส้นใหญ่ๆนะครับอยู่เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ปลายชายธงนั่นนะครับ ผมจะมี อยู่หลายองค์นะเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็จะมีหมดนะครับเนี่ยนะครับ เส้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตรงชายธงนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มีเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะครับเนี่ยนะครับ แค่หาแสงส่องนะครับหาแสงสว่างส่องก็ มองเห็นชัดนะครับ แต่ก็ระวังให้ดีนะครับศึกษาตัวตัดไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีตัวเก๊ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวเก๊ก็ ยังไม่ค่อยเหมือนนะครับ ยังไม่เหมือนนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับพระหลวงพ่อกวยเนี่ยตัวเก๊ออกมา ทุกปีนะครับ พระดังๆเริ่มดังเมื่อไหร่ตัวเก๊ก็จะออกมา ตามกันมานะครับเป็นเรื่องปกตินะครับของพระเครื่องนะครับ เก็บได้รีบเก็บนะครับราคาตอนนี้ ถ้าไปเจอห้าร้อยเนี่ยเก็บได้เลยนะครับ เจอห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนิดๆหกร้อยอย่างเงี้ยนะครับ เก็บได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเช่ามา ล่าสุดนะครับสององค์ล่าสุดก็องค์ละหกร้อยนะครับ จากที่เช่ามาองค์ละ ร้อยสองร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเช่าหกร้อยไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมเช่าเก็บนะ เช่าเก็บ ก็ถ้าใครคิดว่า จะเก็บพระเพื่อเก็งกำไรนะครับ หรือว่า ไม่ร้อนเงิน อยากจะเก็บไว้สัก เดือนสองเดือนสามเดือน หรือว่านานกว่านั้นนะครับราคา ห้าร้อย หกร้อยเก็บได้นะครับเพราะว่าในอนาคต อีก สองสาม เดือนนะครับ สองสาม เดือน ขึ้นแน่นอนครับขึ้นไปกว่านี้แน่นอนแต่ว่า ถ้าอยากเห็นกำไรเป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับก็แนะนำให้เก็บในจำนวนมากนะครับ ถ้าเก็บองค์สององค์ก็ มันมีกำไรแหละครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ